เรียนไพ่ยิปซีกับอาจารย์จบแล้วสามารถไปประกอบอาชีพเป็นหมอดูได้ทันที
ไม่ต้องมีเซนส์ใดๆ ขอเพียงมีใจรักก็พอ ข้อสอนดูดวงไพ่ยิปซีระดับมืออาชีพ ดูดวงได้ทันทีหลังจากที่เรียนจบกับอาจารย์แล้วนะคะ มีเนื้อหาที่เข้มข้นและเข้าใจง่าย คนที่ไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้ พร้อมก้าวสู่การเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพ ค่าตัวหลักพันต่อชั่วโมง อาจารย์เปิดสอนทั้งหมด 2 คอร์สด้วยกันนะคะคอร์สที่ 1 เป็นคอร์สที่ปูพื้นฐานสำหรับผู้ที่ไม่มีพื้นฐานมาก่อนนะคะสำหรับผู้เริ่มต้นค่ะ เนื้อหาแน่นนะคะ เจาะลึกไพ่ทั้งหมด 78 ใบเลยค่ะ แล้วก็คอร์สที่2นะคะเป็นคอร์สเรียนระดับกลางระดับมืออาชีพสำหรับคนที่มีพื้นฐานมาก่อนแล้วนะคะ ซึ่งจะสอนเทคนิคการวางไพ่รูปแบบต่างๆ และการให้คำพยากรณ์ไพ่ยิปซีระดับมืออาชีพนะคะ แต่เข้าใจง่ายๆค่ะ สามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้ทำนายดวงได้อย่างแม่นยำอาจารย์เปิดรับนะคะ2คนต่อเดือนทุกเดือนนะคะ ใครสนใจที่จะเรียนไพ่ยิปซีส่วนตัวกับอาจารย์นะคะทักข้อความสอบถามรายละเอียด LINE ID นี้ได้เลยนะคะ
ไปเป็นไพ่ The Hermit นะคะ หรือไพ่ฤาษีนั่นเองคำว่าฤาษีก็บ่งบอกแล้วว่าเป็นนักบวชเป็นผู้ทรงศีลใช่ไหมคะผู้ทรงศีลก็จะรักษาเป็นสมถะใช้ชีวิตที่เรียบง่าย นักบวชก็จะมีสติปัญญา มีแสงสว่างนะคะนำทางให้กับชีวิต แล้วก็ไพ่ใบนี้ยังบอกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะไพ่ใบนี้ชัดมากในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านค่ะเป็นองค์ปู่แก่ๆส่วนมากอาจารย์ทักเราก็ตรงมากๆเลยนะคะดูแลคุ้มครองปกปักรักษาเราอยู่คอยแนะนำแนวทางหาช่องทางแก้ไขปัญหาให้เป็นชุดที่ไม่ใหม่ด้วยนะคะเก่าๆเนาะก็แสดงว่าไม่ได้ยึดติดอะไรนะคะแต่เขามีความสว่างไสวเขามีความสุขในโลกของเขานั้นก็แสดงว่าเป็น introvert นิดหนึ่งนะมีความสุขในโลกส่วนตัวของตัวเองค่ะไม่ค่อยสูงสิงไปไม่ค่อยไปสังสรรค์กับใครเรามาเชื่อมโยงด้านการงานนะคะงานที่ถูกโฉลกเกี่ยวกับครูบาอาจารย์เลยค่ะเป็นพระสงฆ์เป็นนักบวชเป็นแม่ชีเป็นหมอดูนะคะหมอดูได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนั่นก็หมายความว่าเป็นคนที่มีลางเส้นสังหรณ์ที่ดีมีไหวพริบปฏิภาณเฉลียวฉลาด เป็นครูบาอาจารย์เป็นนักวิชาการนะคะเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นพยาบาลเป็นหมอดูเป็นครูได้หมดเลยที่เกี่ยวกับการให้ความรู้หรือเกี่ยวกับการรักษาหรือแม้กระทั่งเป็นหน่วยกู้ภัยได้อาสาจิตอาสาสมัครนะคะปอเต็กตึงอะไรได้หมดเลยตรงจุดนี้นะคะ เรื่องการงานเนี่ยถือว่าสำเร็จราบรื่นไปด้วยดีเพราะว่ามีแสงสว่างนำทางไปการงานอาจจะไม่ได้หวือหวาอาจจะไม่ได้แบบรุ่งโรจน์อะไรหรือไม่ได้แบบอะไรนะเขาเรียกว่ากระตือรือร้นอะไรมากค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ก็สำเร็จนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินอาจารย์มองว่าการเงินเนี่ย ไม่ได้รวยอู้ฟ้าแต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ถึงกับไม่มีนะคะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะอยู่ในเกณฑ์ปานกลางแล้วกันนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ต้องการที่จะได้เงินมากๆแต่เขาก็มีความสุขในเงินจำนวนนั้นที่เขามีก็ใช้ชีวิตแบบพอเพียงไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินส่วนความรักอาจารย์จะบอกว่าบางส่วนมากแล้วเนี่ยจะหาแฟนยากหน่อยเพราะว่าเป็นผู้ทรงศีล นะคะเป็นผู้คงแก่เรียน นะคะหาคู่ได้ยากหน่อยนะคะมีแฟนไหมมีแฟนได้ค่ะ ซึ่งอยู่กับไพ่สองไพ่ประกอบนะคะแต่อาจจะมีแฟนช้าหน่อย นะคะ ส่วนสาวๆนะคะที่เป็นโสดอยู่เนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่ามีเกณฑ์ได้แฟนต่างชาติได้ด้วย หรือมีเกณฑ์ที่ได้เป็นมีแฟนเป็นผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่กว่านะคะเป็นแฟนต่างชาติได้นะคะอายุเยอะกว่านะ ถ้าอายุไม่เยอะกว่าก็แสดงว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ มีคนเป็นคนจิตใจดีเหมือนนักบวชนะคะ เหมือนเป็นฆราวาสครองธรรมนั้นๆถือว่าโอเคดีนะแต่ว่าความรักเป็นแบบผู้ใหญ่มากแบบไม่หวือหวาไม่ได้แบบกระนุ่งกระนิ่งอะไรนะคะเป็นฟีลผู้ใหญ่มากๆเลย นะคะถ้าใครชอบสไตล์นี้ก็อยู่ได้แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ตรงจริตเราก็อาจจะอยู่ยากหน่อยเพราะว่าเขาก็มีความเป็นโลกส่วนตัวของเขานะคะ ต่อไปในเรื่องแล้วก็แต่งงานช้าเนาะต่อไปในเรื่องของสุขภาพอาจารย์มองว่าสุขภาพเนี่ย เกี่ยวกับอัลไซเมอร์นะคะหรือว่า ร่างกายเนี่ยอาจจะถดถอยนิดนึงส่วนมากแล้วก็จะไปเจอกับคนที่ทำนายกับลูกดวงที่อายุเยอะๆค่ะเป็นอัลไซเมอร์บ้างหรือว่าร่างกายมันถดถอยเองนะคะอวัยวะภายในถือว่าแข็งแรงนะคะแต่ว่าเกี่ยวกับสังขารมากกว่านะคะ แล้วก็หรือ ระบบอวัยวะสืบพันธุ์นะคะไม่ทำงานนะคะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศก็มีนะคะ โชคลาภโชคลาภก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านจะให้โชคลาภค่ะแล้วก็ตรงด้วยนะอาจารย์ทักเลยนะคะเพราะอาจารย์จะเน้นเป็นสายโชคลาภนะคะอาจารย์ก็จะทักว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคลาภนะแล้วก็เป็นไปตามนั้นเลย